Work it, work, work, work it, make it, do it, make it harder, better, faster, stronger. Work, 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 work it, work, work it, work, work, work it, work, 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 work it, make, make, work it, better, fast, faster, fast, fast, faster, fast, faster, fast, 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 faster, stronger, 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 stronger.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้องและยุ้ยนะคะ ในรายการ Choice Sport Update ค่ะ วันนี้นะคะถึงเวลาแล้วที่เราสองคนจะต้องเล่นกิจกรรมมันๆด้านหลังนี้นั่นก็คือ
ไทย wakeboard wakeboard นั่นเอง เออ
นะคะกิจกรรม wakeboard ค่ะ ซึ่งแบบเรามองแล้วเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ไกลตัวเรามากๆ
ใช่ แต่วันนี้มันมาอยู่ใกล้ตัวเราแล้วนะ
แต่ว่า
วันนี้เป็นไงพร้อมปะ
ใจพร้อมใจพี่พร้อมมากยุ้ย
มันนี่กิจกรรมแค่นี้คงเบเบเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะเทปที่แล้วนี่ไปถ่ายไปเล่นไอ้นั้นมาใช่ไหม
คิดว่ากีฬาเนี้ยคงไม่ต่างอะไรกับการกระโดดยางของพี่เมื่อตอนสมัยสาวๆพี่ว่าคงจะไม่ต่างเท่าไหร่เอาแหละนะคะแต่ว่าก่อนที่เราสองคนจะไปเล่นได้เนี่ยต้องมีคำแนะนำดีๆจากผู้รู้ซะก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
งั้นเราไปหาเขาเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าเราจะเล่นกันแล้วไปกันเลย
จะไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย ผู้รู้อยู่ไหน
สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
่ะ
เอ่อผมชื่อเล่นชื่อบอลครับชื่อจริงชื่อสิทธิศักดิ์ภาษาครับ
ค่ะ แล้ววันนี้คือพี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่หรือว่า
คนดูแล
ใช่ครับเอ่อเป็นคนสอนครับเป็นพนักงานที่นี่ครับ
เป็นคนสอน อ
อืม
เอ่อ๋
อค่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่ามีนักนักเล่นที่แบบเพิ่งเล่นครั้งแรกเนี่ยก็คือจะต้องมาหาพี่ก่อนคนแรกถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วขั้นตอนการฝึกเขาทำยังไงกันบ้างคะ
เอ่อขั้นขั้นตอนการแรกนะครับก็คือขั้นตอนการแรกเลยคือก็คือผมให้เริ่มเล่นจาก
ค่ะ
kneeboard ก่อนครับก็คือเป็นตัวนี้เลยครับ
อ่าไปดูกันว่า
พอเราเล่นตัวนี้ได้แล้วปุ๊บก็คือเขาจะเป็นเล่นเป็น wakeboard คือเป็นตัวนี้
มันต่างกันไหมคะอันนี้นี่คือเรายืนหรือว่านั่ง
เอ่อตัวนี้คือมันจะเป็นการนั่งเล่นครับเฉพาะคนหัดเล่นใหม่ก็คือผมใช้นั่งเล่นก่อน
อ๋อ
อ๋
ก็คือวางอย่าง
พอเราใช่ครับ
อ
นี้ปุ๊บน้องกับยุ้ยนั่งคนละฝั่งเลย
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ใช่ครับก็คือขั้นตอนแรกคือจะเป็นการนั่งเข่าสายรัดตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวรัดเข่าของเรา
อ๋อ
อ๋อ
อ่าก็คือขั้นตอนแรกนะครับก็คือขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นชูชีพกับหมวกครับ safety ตัวเองคือเวลาตอนเราตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
อ่า
อืม
แล้วมีชุดเฉพาะปะคะเวลาใส่เล่นอย่างเงี้ย
เออก็มีครับก็คือจะเป็นชูชีพหรือก็หมวก
แล้วชุดนี้ใส่ได้ปะ
อ่าชุดนี้ก็ได้ครับ
โอเค
ก็คือชุดธรรมดานี่แหละที่เราเตรียมมาใส่ได้แต่ว่าที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์
ครับ ใช่ครับ
safety เพิ่ม
ใช่ครับ
หมวกแล้วก็เสื้อชูชีพ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้อยากเล่นแล้วเล่นเลยได้ไหมคะ
ได้ครับแต่อย่างแรกก็คือต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
เฮ้ยงั้นคุณผู้ชมคะ
ครับ
น้องกับยุ้ยขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดด้วยพี่บอลรอก่อนนะคะ
ครับผมได้ครับ
ไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราสองคนก็พร้อมแล้ว เพราะว่าเราได้สายรัดข้อมือแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วสาระข้อมูลนี้มันคือว่าเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
อ่ะ เอ่อตัวนี้คือแบบว่าคือสายรัดข้อมือครับมันจะคือมันจะมีอยู่สองสีสามสีนะครับก็คือสีขาวเนี่ยก็คือสำหรับว่าเล่นทั้งวัน
อ่อนอ๋อนึก
ใช่
อืม
ว่าอ่อน
ไม่ใช่เป็นการเล่นทั้งวันแล้วก็จะมีสีส้มนะครับคือจะเป็นสี่ชั่วโมงแล้วก็มีสองชั่วโมงด้วยครับผม
มีค้างคืนไหมคะ
อ๋อค่ะ
เอ่อ ไม่ไม่มี
เนี่ยเรานี่แหละทั้งวัน
ใช้โรงแรม
ก็คือมันจะมีถึงหก
ละอันเนี้ยอันนี้ทั้งวันละ
จะมีถึงหกโมงเย็นครับหกโมงครึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากต่อเป็นกลางคืนก็คือเราต้องไปต่อบัตรอีกอะครับ
อ๋อ
อ๋
อืม
ใช่ครับ
อ
ตอนนี้นะคะเราได้สายรัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะออกไปเราต้องใส่ชูชีพแล้วก็หมวก
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับก็คือขั้นตอนแรกเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่หมวกคนละใบเลยครับ อ่ะตัวนี้แล้วก็
นี่ใส่
ไม่ได้หมวกแล้วนะคะ
เป็นหมวกแล้วก็เดี๋ยวนะครับมีชูชีพ
ตึ้ง
อ่ะแล้วก็จะเป็นชูชีพคนละตัวเลยครับ
โอ้ยตื่นเต้นน่ะ
ใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปนี้เลย
ใส่อย่างนี้เลย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ พี่เขาบอกว่าใส่อย่างนี้เลย
จะตลกไปไหนเนี่ย
อีกด้านหนึ่งครับ
ใส่อย่างนี้นะคะ
ครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปอ่ะก็คือผมได้เริ่มเล่นจาก kneeboard ก่อนก็คือจะเป็นบอร์ดนั่งตัวนี้นะครับพอ
ค่ะ
อ่า
เล่นตัวนี้ได้แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนเล่นเป็น
เฮ้ย
wakeboard ก็ได้เลย
ค่ะ
อ่ะก็คือขั้นตอนแรกอ่ะเดี๋ยวใครก็ได้ครับเป็นต้นแบบคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
ไปนั่งคุกเข่า อ่ะ อ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมจับเข่าตัวนี้เลยครับ แล้วก็
จับเข่าคุยกัน
ครับผมอ่ะแล้วก็รักรักสายรักเข้าไปเลยครับ
แล้วยังไงอ่ะ อ๋อ อันนี้มันคือที่รัดค่ะ นี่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 
โอเคครับขั้นตอนแรก
เออมันไม่แน่นเลย เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวหลุด
อ่าโอเคครับขั้นตอนแรกก็คืออ่ะจับเชือกครับก็คือวิธีการออกก็คือให้เรางอแขนไว้งออ่ะงอแขนไว้โทษนะครับก้มตัวต่ำๆต่ำๆเลยครับโอเคครับ
ท่าเดิมท่าเดิม
โอเค แล้วก็เวลาผมดึงนะครับ ก็คือให้พี่พยายามล็อกแขนไว้พยายามอย่ายืดแขนออกนะครับ แล้วก้มตัวต่ำๆไว้นะครับอ่ะหนึ่งสอง
โอเค
อืม
แขนไว้ครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเอ้ยหมวกหลุด
โอเคแล้วนี้ครับ เดี๋ยวเราล็อกหมวกก่อนครับ
โอเค
ทำไมไม่รัดหมวก
โอเค โอเค
อีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง
เอ้าผิดด้าน
พี่ยุ้ยแกล้งเขานะ เอาข้างหลังมาใส่ข้างหน้า
ก็คือวิธีการออกก็คือประมาณนี้แต่เคเบิลนะครับคือมันจะดึงแรงกว่าที่ผมดึงก็คือมันจะดึงแรงแค่เฉพาะตอนออกแต่พอเราออกไปถึงน้ำแล้วนะครับในน้ำเนี่ยมันจะลื่นแล้วก็เบาก็คือเราเนี่ยครับทรงตัวอย่างเดียวให้อยู่กับบอร์ดเลยเห็นไหมครับนั่งก้มไว้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ่อออกไปแล้ว
โห อ๋อ
รู้สึกว่าบอร์ดมันกระโดดนะครับ ก็คือให้ก้มไว้ทันทีเลยแล้วบอร์ดจะนิ่งเห็นไหมครับนั่นเองอ่ะ
อืม โอเค อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็อ่ะแล้วต่อไปผมจะสอนวิธีการเลี้ยวอ่ะ ก็คือวิธีการเลี้ยวนะครับพอตอนที่เราออกไปนะครับข้างหน้านะครับจะมีทุ่นสีส้มอยู่สองลูก
อ่ะฮะ
ก็คือก่อนถึงทุ่นประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับจะเป็นระยะการเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับวิธีการเลี้ยวของมันก็คือให้เราดึงเชือกมาที่เอวด้านซ้ายก้มตัวด้านหน้าครับกดเข่าด้านขวาแล้วก็เอนตัวทางด้านขวาเลย
อ่า
โอ
นี่คือวิธีเลี้ยวนะครับก็คือง่ายๆเลยวิธีการเลี้ยวของมันก็คือ
้ คุณผู้ชมคะนึกถึง Abdominizer ค่ะแบบเนี้ย
ก็คือง่ายๆนะครับ ก็คือวิธีการเลี้ยว ถ้าเกิดว่าเราดึงเชือกมาที่เอวด้านซ้าย
ถูกไหมคะ พี่ขาถูกไหมคะ
ค่ะ
ได้ถูกแล้วครับ
แล้วก็เอียงตัวไปด้านขวา
ได้ครับก็คือ
เออ
ดึงซ้ายเลี้ยวขวา ดึงขวาเลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับ
เออเออ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีอะไรจะให้ดู เนี่ยเรามี safety ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใส่
อ่า
safety จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
<laughs> อันนี้เพิ่งได้แผลมาเมื่อตอนเช้าสดๆเลยครับ
ฉะนั้นเราควรใส่ safety อ่า
ใช่ครับ
อันนี้คือตอนเลี้ยว
ใช่ครับคือตอนเลี้ยวก็คือทั้งหมดในบึงครับจะมีทุ่นอยู่ทั้งหมดห้าคู่ในบึงนะครับก็คือเราต้องเข้าให้ได้ทั้งหมดทั้งห้าคู่ทุ่นนะครับแล้วจะครบรอบ
ค่ะ
ก็คือเลี้ยวห้าครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับเลี้ยวค้างไว้แล้วก็เข้ากะเข้าให้ตรงกลางระหว่างทุ่น
อืม
แล้วสมมุติว่าถ้าเราล้มล่ะคะ
แค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราล้มนะครับใช่ครับ
เราจะสามารถแกะอันนี้
นี่เลยครับที่สำคัญนะครับก็คือบางครั้งนะครับสายรัดตัวนี้มันจะไม่หลุดเองก็คือพอเชือกที่เราจับนะครับหลุดออกจากมือปุ๊บให้เรารีบปลดสายรัดออกเลย
อ๋อ โอเค
แล้วก็ว่ายน้ำเก็บบอร์ดเข้าฝั่งด้วย
อ๋อ แล้วต้องเก็บบอร์ดมาด้วย
ใช่ครับ
บอร์ดจมน้ำ
โอเคอ่ะ ยุ้ยมาลองค่ะ พี่น้องโอเคแล้ว
ลองดูครับ
ถอยหลังปะ กลัวแค่นั้นก็กลัวแล้วอ่ะ
มันหนักไม่กลัวอย่างที่
ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะพี่ยุ้ย
ครับอ่ะงอแขนไว้ครับก้มตัวต่ำๆครับโอเคแล้วครับแล้วผมจะดึงนะครับแขนนะครับหนึ่งสอง
ยุ้ยมันแดงจริงนะ
<laughs>
โอเคครับประมาณนี้
โอ้ดึงแค่นี้แขนพุ่งแล้วอ่ะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วว่าเราไม่รอดชัวร์
ใช่ครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดึงวิธีการเลี้ยวก่อนอ่ะ
อ่ะอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ่าเลี้ยวครับดึงเชือกเข้าเอวด้านซ้ายครับ เอ
ยังไงวะ
เอเอตัวทางด้านขวาดึงเข้าเอวด้านซ้ายเอตัวทางด้านขวา
นึกถึง Abdominizer ไว้
ดึงดึงมาฝั่งด้านนี้เลย
อ๋ออ่ะฮะ
แล้วก็เอ็นตัวทางด้านขวาครับผมอ่ะลองดู เก่งไหมนะครับปึ๊บโอเคแล้วแบบนี้เลยแล้วก็ให้เราดึงแช่นะครับกะพยายามกะเข้ากลางระหว่างทุ่นทั้งสองลูกด้วยเห็นไหมครับแค่นั้นเอง แล้วก็เวลาตกน้ำก็คืออย่าลืมปลดสายรัดตรงนี้ออกด้วยเห็นไหมครับ
เนี่ยยุ้ย
ค่ะ
เป็นไง
พี่ไม่รอดแน่เลยค่ะ พี่ว่า
ต้องลองดูครับ
พี่ว่า
การเตรียมตัวเท่านี้เราก็สามารถลงไปเล่นแล้ว ลงไปเล่นได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเดี๋ยวเราต่อคิวรอเล่นได้เลยครับ
แล้วสำหรับคนที่เขาขึ้นไปยืนได้ล่ะคะ
อ่าสำหรับคนที่มายืนได้ก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวนี้ได้แล้วคือเราคล่องแล้วเรารู้เทคนิคในการดึงของเชือกหรือว่าการเข้าโค้งของเคเบิลแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเรามาเปลี่ยนเล่นเป็นแบบยืนมันก็จะง่าย
อ่า
แล้วแอบเห็นค่ะว่าบอร์ดที่ใช้ในการยืนเนี่ยบางบางบางอันก็มีรองเท้าบางอันก็แค่สวมสวมต่างกันไหมคะ
อืม
เอ่อต่างกันก็คือถ้าแบบว่าเป็นแบบสวมๆนะครับก็คือลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ให้ดูก่อน ก็คือแบบนี้นะครับก็คือจะเหมาะสำหรับการเล่นใหม่
ค่ะ
ใช่ครับเหมาะเล่นใหม่ก็คือเวลาเราตกน้ำเนี่ยมันจะสะดวกในการปลดใช่ครับ
อ๋อ อ๋อจะได้ถอดออกได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าเนี่ยเราจะต้องมาแกะเชือกอีกอ๋อ
อ่า ได้ครับก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบรองเท้าเงี้ยมันจะเหมาะในการแบบว่าพวกโปรเขาเล่นกันแบบตีลังกาอะไรเงี้ยครับ
เล่นแล้วไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ตกแล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เล่นไปเรื่อยๆรู้สึกว่าอยากเล่นเป็นกีฬา แล้วเขาสามารถนำอุปกรณ์ของเขามาเล่นเองที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อืม
อืม ก็ดีเลยก็ไม่ต้องแบบเช่าใช่ไหมก็เอาของตัวเองก็
ได้เหมือนกัน ใช่ครับใช่ที่นี่ก็จะมีแบบเช่าด้วย
เหมาะกว่า
แล้วเวลาเราสองคนลงไปเล่นเนี่ย พี่จะไปเล่นข้างๆเราไหมคะ
อ่า <laughs> ก็ไม่ก็ต้องรอต้องรอดูก่อนว่าเราเล่นได้หรือเปล่าครับถ้า
<laughs> ไม่ค่ะน้องตัวใครตัวมัน
หนูขอข้อเดียวค่ะ
เกิดว่าเล่นได้
พี่เกาะด้านหลังแล้วก็ตีโป่งตามหนูไป
อ๋อ ไม่ไหวครับพี่
หนูจะรู้สึกปลอดภัยมากๆ
อ๋อ
เหมือนมี safety ตลอดเวลาใช่ไหม
โอเคครับ ได้ครับ
โอเค ตอนนี้เราสองคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่าฝีมือของน้องกับยุ้ยจะเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นน่ะ
ไปเลยค่ะ
Fucking filth.
Yeah, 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 we run that. Drop raw on the track, but I come back hit it like.
Ha, yeah, I'm on that. Hot wax on the floor, catch a contact, get 'em like.
Blow. Yeah, we run that. Drop raw on the track, but I come back hit it like blow.
Yeah, I'm on that. Hot wax on the floor, catch a contact, get 'em like.
Yeah, we've been around for a minute, been around the block, still pack shows in it. Yeah, and now you wanna get with it. See, we come this far, no blacks, no gimmick. No A and R sniffing back, trying to get the pickets. The start is my name too raw for those bitches. Foreign beggars, yeah, you know we went and done did it from London to the Vegas, who paid for the ticket. Yeah, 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 yeah.
ตอนนี้เราก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยพี่เอ้ยขาดูจากสภาพเราสองคนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคนะครับสำหรับมือใหม่
จริงเหรอ ถือว่าเราสองคนโอเคเหรอ
โอเคครับต้องต้องมาฝึกอีกนิดนึง
เอางี้ดีกว่าพี่เอ้ยอยากชมใครเป็นพิเศษชมเลย
ก็
แย่ทั้งคู่อ่ะไม่ต้องชมใครหรอก
ไม่
พอๆกันนะครับทั้งคู่เมื่อกี้ที่เห็นก็
ถือว่าเราก็ไม่ได้แย่เกินไปสำหรับคนเล่นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
แล้วสำหรับนะกีฬานี้บอกว่ามันมาก แล้วเห็นได้ยินมาว่าจะมีการแข่งขันเร็วๆนี้ด้วย
อ่าใช่ครับ
เป็นการแข่งขันอะไรคะ
ปลายปีนี้ครับจะเป็น World Tour เลยครับ วันที่ สิบสี่ สิบห้า ธันวาครับ
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ที่นี่ครับก็จะเป็นการประกาศแชมป์โลก
แล้วอย่างนี้อย่างน้องนี่เล่นได้ไหมคะ เข้าเข้าร่วมแข่งขันได้ไหมคะ
อ่ะมามาชมก่อนแล้วกันครับ
มาชมก่อน
พี่บอกว่าดูจาก
ไม่ทันแล้วค่ะร่วมตอนนี้ไม่ทัน
ดูจากพื้นฐานแล้วเนี่ยน่าจะสักประมาณอีก สิบห้า ปีค่อยมาเริ่มกัน
นานไปก็นานไป
ก็มาชมได้นะคะ วันที่
สิบสี่ สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ
อืมปลายปีนี้นะคะ ได้ชมแน่นอนการแข่งขันบอกว่าเป็นการแข่งขันระดับโลกด้วย
ใช่
แล้วก็อยากให้พี่เอ้ยค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านละกันสำหรับคนที่แบบเห็นน้องกับยุ้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เล่นได้นะไม่ยากเกินไป ให้ฝากให้มันเล่นที่นี่ดีกว่า
ค่ะ
ครับก็สำหรับคนที่ต้องการกีฬาที่มันๆนะครับ แล้วก็ต้องการแน่ๆเลยก็คือได้ออกกำลังกายครบทุกส่วนแน่นอน
ใช่
ต้องบอกว่าครบทุกส่วนจริงๆ แขนเนี่ยรู้สึกเลยว่า firm ขึ้น
ทั้งแขน
เปรี้ยมากคุณผู้ชม โอ้โห
กลับบ้านไปก็เรียกโทรเรียกหมอนวดก่อน
บอกได้คำเดียวว่าหลับสนิทคืนนี้ไม่ฝันแน่นอน
แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานกลางวันเนี่ยกลางคืนก็ยังมาเล่นได้ครับหลัง
ค่ะ
เราปิดถึงสี่ทุ่มครับ
ใช่
เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่มาไม่ถูกค่ะพี่เอ้ย
ก็โทรมาถามได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างครับ
ค่ะนะคะ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลยนะคะคลองหกปทุมธานีนี่เองสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ้ยมากค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
และเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีอะไรมันๆหรือว่าของอร่อยๆนะคะ ที่จะพาไปทานกันต้องติดตามชมกันให้ได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
Work it, work, work, work it, make it, do it, make it harder, better, faster, stronger. Work, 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 work it, work, work it, work, work, work it, work, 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 work it. Make, make harder, better, fast, faster, fast, fast, faster, fast, faster, fast, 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 faster.